สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Facebook และชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับพี่วายโยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาพบในช่วงครัวกลีบทองค่ะ วันนี้ก็เป็นกับข้าวง่ายๆค่ะ ก็คือว่าสามารถไปทำเองที่บ้านได้นะคะ เป็นอาหารแบบแบบพื้นบ้านนะคะ ไม่ใช่เป็นอาหารแบบว่า เอ่อทันสมัยสักนิดนึงก็คืออ่ะเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันดีกว่าเนาะวันนี้ทำในห้องง่ายๆไม่แพงอ่ะ ต้มกะทิสายบัวค่ะ แต่เราไม่ใส่เนื้อสัตว์นะคะ เราจะใส่กุ้งแห้งแทนนะคะนะคะ วัตถุดิบก็คือมีสายบัวนะคะที่ลอกปอกเปลือกแล้ว แล้วก็ไปแช่น้ำแช่น้ำเนี่ยเราก็ควรจะแช่เกลือ หรือว่าน้ำมะนาวไปลงหน่อยสายบัวจะไม่ดำค่ะ แล้วมีกะทิวันนี้เราใช้กะทิกล่องนะคะ แล้วก็กุ้งแห้งเอาไปแช่น้ำอุ่นนิดนึงนะคะ ให้มันนิ่มๆนะคะ อ่าวัตถุดิบต่อไปก็เป็น น้ำปลาค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็ น้ำมะขามเปียกค่ะนะคะทำจะเยอะเลยจริงๆแล้วชนิดเดียวเองนะคะ แล้วก็พริกแกงของมันเครื่องเครื่องที่ต้องต้องโขลกนะคะ ก็มีพริกพริกไทยเม็ดนะคะ แล้วก็หัวหอมซอหัวหอมแดงค่ะ แล้วก็กะปินะคะ แล้วก็เกลือนะคะ คือโขลกกันให้เข้ากันไม่ต้องใส่กะปิเยอะนะคะ โอเค ให้พอหยาบค่ะนะคะอ่าแล้วเราก็มาดูวิธีทำนะคะว่า มันทำยังไงบ้างนะคะ ปกติแล้วเขาจะใส่ปลาทูนึ่งใช่ไหมคะ ก็ขึ้นอยู่ว่าใครจะใส่อะไร แต่วันนี้พี่วาโยจะไม่เน้นเนื้อสัตว์มาก ก็เลยเป็นใส่กุ้งแห้งแทนนะคะ ค่ะ แล้วก็เอากะทิกล่องของเรานะคะ ตั้งไฟค่ะนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็เอาเครื่องที่เราโขลกเตรียมไว้นะคะ ละลายลงไปกับกะทิค่ะ แล้วก็ให้มันเดือดนะคะ แล้วเราต้องหมั่นหมั่นคนนะคะ อย่าให้กะทิแตกมันนะคะ โอเคค่ะ พอกะทิเริ่มเดือดหน่อยๆนะคะ ก็ใส่กุ้งแห้งลงไปเลยนะคะ ก็คนค่ะ กันกะทิแตกมันเหมือนเดิมนะคะ พอกะทิเดือดแล้วใช่ไหมคะ ก็ใส่สายบัวลงไปเลยค่ะ นะคะ ใส่สายบัวลงไปเลยนะคะ ต้มให้สายบัวนิ่มนะคะ แล้วเราก็ปรุงรสค่ะ นะคะ แล้วก็ต้มใส่ให้สายบัวมันนิ่ม ให้ให้สายบัวเริ่มนิ่มนะคะ เราก็ลองปรุงรสนะคะ โอเคค่ะ แล้วรอให้สายบัวนิ่มนะคะ เรามาเจอกันค่ะ ค่ะ สายบัวก็เริ่มนิ่มแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำปลาค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่ให้พอดีเพราะว่าเพราะมันมีกะปิไปแล้ว ไม่ต้องใส่เยอะ โอเค น้ำตาลค่ะ ลงไปค่ะ นะคะ มะขามเปียกค่ะน้ำมะขามเปียก ใส่อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะให้มีความเปรี้ยวโอเค ค่ะก็รอให้น้ำตาลละลายค่ะ นะคะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะมันจะออกมันๆเค็มๆหวานนิดนึงนะคะเปรี้ยวๆเปรี้ยวนิดเดียวไม่เปรี้ยวมากสามรสแล้วกันเนาะเดี๋ยวเจอกันค่ะ ค่ะต้มสายบัวต้มกะทิสายบัวแล้วก็เสร็จแล้วนะคะไม่ยากเลยนะคะก็คือรสไม่ต้องจัดมากเพราะว่าเราจะไปทานคู่กับบางทีก็อาจจะทานคู่กับน้ำพริกนะคะแต่วันนี้จะทานคู่กับปลาอินทรีแดดเดียวนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอตอนถ่ายทอดสดแล้วกันนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ